สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะฮะมาฝึกอ่านโค้ด NodeJS นะครับ เพราะว่าเป็นพื้นฐานที่ใครอยากจะมา NodeJS เนี่ยก็ควรมาดูไว้นะ แต่จริงๆมันก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนไปลองฝึกฝนลองเขียนบ่อยๆเนี่ย มันก็จะเข้าใจได้นะครับอ่ะแต่วิดีโอนี้ก็คือมีคน request มาว่าอยากให้ทำ Back-End บ้างนะครับ ในการฝึกอ่านโค้ดอะไรแบบนี้อ่ะก็เลยไปเจอโปรเจกต์ตัวนี้มา เห็นว่ามันน่าสนใจดีนะครับ เพราะว่าก็มันเป็นโค้ดที่ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากนะ ที่เราสามารถฝึกอ่านได้นะครับอ่าฝึกทำความเข้าใจได้นะครับ แต่จริงๆ ถ้าเกิดว่าเรามีพื้นฐาน JavaScript แล้วมันก็ไม่ได้ทำความเข้าใจยากนะครับ แค่เราต้องอาจจะไปเข้าใจแบบเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันคำสั่งต่างๆนะครับ ว่ามันใช้ยังไงนะอ่ะทีนี้ก็มาดูกันเลยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นระบบในการสมัครสมาชิกแล้วก็ล็อกอินนะครับที่ใช้ NodeJS กับ Express นะครับ แล้วก็ฐานข้อมูลเป็น MongoDB นะครับ ก็ใครสนใจนะครับ อยากจะเอาโปรเจกต์ตัวนี้นะฮะไปลอง run ดู จริงๆ ยังไม่ได้ลอง run นะว่ามันทำงานได้ปกติหรือเปล่า แต่ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับ เออ ก็ดูตามโค้ดเนี่ยมันก็น่าจะใช้ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มจากตัวนี้ก่อนก็ได้ อ่ะ ในส่วนของตัว mongodb.js นะครับ ก็จริงๆ ไม่มีอะไรตรงนี้ก็คืออันดับแรกนะฮะ เวลาที่เราจะพัฒนา NodeJS application เนี่ย ลักษณะในการ require ตัว library ต่างๆ นะครับ ก็จะใช้ตามนี้เลยก็คือสร้างตัวแปรแล้วก็ใช้ฟังก์ชัน require นะครับอ่าอย่างเช่นตรงเนี้ยเราต้องการที่จะเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลใช่ไหมนะครับ เราก็จะ require ตัว mongoose package ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ใช้ method อ่า connect ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีการอ่าเข้าถึงนะครับตัวฐานข้อมูลใช่ไหมเออนะครับ เชื่อมต่อฐานข้อมูลตามนี้เลย แล้วก็หลังจากเชื่อมต่อเสร็จนะครับ ก็จะมี then เพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็น promise นะ มันจะ return มาเป็น promise ปุ๊บ เราก็จะนะครับทำการ log มาอ่ะถ้าเกิดว่ามันเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นข้อความตามนี้ที่ console นะครับ MongoDB connected successfully นะครับ โอเค แล้วก็ถ้ามีอะไรผิดเนี่ยก็จะ catch นะครับ แล้วก็ log ข้อความมาว่า failed to connect นะครับ อ่าทีนี้ด้านล่างตรงนี้ก็คือจะมีการสร้างเป็น schema ขึ้นมานะครับ อ่าก็จะเป็นพูดง่ายๆคือเป็นเหมือนแบบเป็นตารางนั่นแหละเออนะครับ แล้วก็จะมี field นะครับสอง field name กับ password อ่าก็มีการกำหนด type นะครับ หรือว่าประเภทของชนิดของข้อมูลเนี่ยเป็น string อ่าแล้วก็ require เป็น true ก็คือจะต้องมีการใส่นะครับข้อมูล name กับ password ด้วยนะครับอ่ะทีนี้นะครับด้านล่างตัวนี้ก็จะมีการสร้างนะครับตัว model นะครับอ่าแล้วก็จะมีการสร้างโดยการใช้ new mongoose model นะครับอ่าแล้วก็ใส่นะครับเป็นชื่อ login collection แล้วก็ตามด้วย schema ที่เราสร้างตัวนี้ โอเค แล้วก็ใช้ module export collection ไปนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของการเชื่อมต่อฐานข้อมูล MongoDB แล้วก็การสร้าง schema นะครับ คือเนี่ยแหละลักษณะโค้ดมันก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดทุกคนจะใช้ NodeJS ใช้ MongoDB อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูที่ index dot js นะครับ ตรงเนี้ยก็เหมือนเดิมครับ ด้านบนก็จะมีการ import หรือว่า require พวก library หรือว่าพวก package ต่างๆ นะครับ เข้ามาใช้งานอ่ะ แน่นอนว่าการพัฒนา NodeJS application เนี่ย มันจะมีการใช้ Express นะครับ อ่า เพราะว่าเป็น framework ที่ทำให้เราสามารถพัฒนาแอปพลิเคชันได้รวดเร็ว แล้วก็ง่ายนะครับอ่ะก็จะมีการ require Express มาแล้วก็เรียกใช้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมีการ require path มา เพราะว่าเราจะมีการเข้าถึงโฟลเดอร์ไฟล์ต่างๆ อะไรเงี้ย เออ ก็ require มา แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว template engine นะครับ ก็คือจะเป็นหน้าพวกเนี้ยหน้า ยู ไอ นะครับ ก็ตัวนี้ถามว่าคนก็นิยมใช้กันเยอะนะ ก็คือ เอช บี เอส เนี่ย มันจะย่อมาจาก handlebars นะครับ อ่า handlebars หรืออีกตัวหนึ่งก็คือ อี เจ เอส นะ เออ ก็จะใช้กันค่อนข้างจะบ่อยนะครับ ใครที่จะมาเขียน NodeJS เนี่ยนะครับ ก็เลือกเอาแล้วแต่ว่าเราจะใช้ตัวไหน จะเอา handlebars หรือว่า อี เจ เอส ก็ได้นะครับ โอเค ทีเนี้ยด้านล่างก็คือจะมีการ require ตัว MongoDB มานะครับ อ่า ก็คือ อ่า การเชื่อมต่อเพราะว่าตรงเนี้ยเรามีการ export ใช่ไหม เราก็สามารถที่จะ require มาเพื่อเอามาใช้ในการแบบเชื่อมต่อฐานข้อมูลได้ เวลาที่เราจะมีการเพิ่มข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็คือเราจะมีการใช้นะครับ path join function ตรงนี้ แล้วก็เข้าถึงโฟลเดอร์ template ก็จะเป็นโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปทำงานกับไฟล์พวกนี้นะนะครับ อ่ะ ทีนี้ด้านล่างตรงนี้ก็คือมันจะเป็นการดึงเอาแอปที่เรามีการเรียกใช้ Express นะ แล้วก็ใช้ method พวกนี้ อย่างเช่น dot use dot set อะไรพวกนี้นะครับ จริงๆ ไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นการกำหนด middleware นะนะครับ ก็แน่นอนการพัฒนา NodeJS application หรือจริงๆ จะเป็นแอปพลิเคชันในภาษาอะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะมีให้เราเนี่ยสามารถกำหนด middleware นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ อันเนี้ยก็คือเรามีการใช้ express dot json นะครับ ตรงนี้จะหมายถึงว่าเราเนี่ยจะให้แอปพลิเคชันของเรานะครับ มันยอมรับข้อมูลเป็นในรูปแบบของ JSON นั่นเองนะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการเซตตัว view engine ให้เป็น handlebars นะครับ อ่า ก็นี่เลยที่เรามีการใช้งานนะครับ require มาแล้วก็เซตตามนี้ แล้วก็เซตในส่วนของ views นะครับ ก็คือเซตจากโฟลเดอร์ template นะนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีการใช้ app dot use express url encoded นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นการตั้งค่า middleware ให้รองรับข้อมูลที่ส่งมาจากฟอร์มนะครับ ก็จะเป็น U R L encoded data นะครับ โดยที่เราเนี่ยจะไม่อนุญาตให้ส่งข้อมูลเชิงซ้อนก็คืออย่างเช่นแบบ object ซ้อน object ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้เรามีการกำหนด extended เป็น false นั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นมาดูด้านล่างครับ อ่ะ อันเนี้ยก็คือจะมีการใช้เป็น app dot get นะฮะ ตรงเนี้ยก็จะหมายถึงว่าเป็นการสร้างเส้นทางหรือว่า route นะครับสำหรับการเข้าถึง หน้าต่างๆอ่ะอย่างเช่นตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามีการเข้ามาที่หน้าแรกใช่ไหมก็คือ slash นะครับ ก็จะให้ response render หน้า login อ่านะครับ ก็จะเป็นหน้าแรกหน้า login นะนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเข้ามาที่หน้า sign up ก็จะให้ render หน้า sign up ซึ่งหน้าเนี่ยก็คืออยู่ในโฟลเดอร์ template นะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะมีหน้าต่างๆนะครับเนี่ยหน้า sign up หน้า login ก็จะให้ render ออกมานะครับ โอเค ทีนี้มาดูต่อไปก็คือ อันนี้จะเป็นการใช้ app.post นะครับ ตรงนี้จะเป็นการอ่าถ้าเกิดว่าเรามีการสมัครสมาชิกใช่ไหม ก็ที่หน้า sign up นะครับ นี่มันจะมีฟอร์มเห็นไหม ฟอร์มเนี่ยจะมา action ที่อะไรครับ ที่ route sign up method เป็น post เห็นไหมอ่า เนี่ย ก็คือถ้าเกิดเรามีการกด submit form นะครับ อ่า กด submit form ปุ๊บ ก็จะเข้ามาที่ route นี้เลยนะครับ แล้วก็เราจะมีการรับค่ามาจาก request body ก็คือเนี่ย มันจะมี input name กับ password ใช่ไหม นี่เราก็มีการดึงค่า name กับ password มานะครับ โอเค แล้วก็จะมีการเช็คนะฮะว่าถ้า password มันมีความยาวน้อยกว่า เจ็ด ตัวอักษรก็ให้ return แล้วก็ render หน้า sign up ตามด้วยส่งข้อความ error ไปแสดงนะครับ โอเค จากนั้นก็จะมีการสร้างนะครับเป็น data object มาเก็บค่า name กับ password ไว้ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมีการ await นะครับ ดึง collection มา เพราะว่าเราจะมีการ insert ข้อมูลเข้าไปในฐานข้อมูลใช่ไหมเออ แล้วก็มีการใช้ method insert many นะครับ ตามด้วยส่งข้อมูลไป สุดท้ายก็ render หน้า home นะครับ อ่า โอเค ทีนี้ก็ถัดมาจะเป็นหน้า login นะครับ ถ้าเข้ามาที่หน้า login อันนี้เขาจะมีการเช็คก่อนว่า request method เนี่ยมันเป็น get นะครับ หรือว่า post นะ ซึ่งถ้าเป็น get ก็คือเข้ามาหน้า login ก็ให้ render หน้า login นะครับ แต่ถ้าเข้ามาที่อ่าจริงๆ ก็คือหน้า login แต่ว่าเราส่งมาเป็น method แบบ post เนี่ย ก็จะหมายถึงว่าเป็นการไป login นั่นเองนะครับอ่ะตรงเนี้ยเขาก็จะมีการใช้ try catch นะ ซึ่งใน try ก็จะมีการเช็คนะครับตัวชื่อก่อนเออนะครับ ชื่อในการ login เข้ามานะครับ ก็ใช้ await collection ใช้ method find one นะครับอ่าเอาชื่อมาแล้วก็เอาค่ามาจากตัว request body ก็คือเนี่ย ที่หน้า login ก็จะเห็นว่าฟอร์มมันก็จะมี input name กับ password ใช่ไหมครับ เวลาเรา login ใช่ไหมเอออ่าทีนี้ก็จะมีการเช็ค password นะครับว่าถ้า password ในระบบในฐานข้อมูลเนี่ยมันตรงกับ password ที่เรามีการส่งเข้ามานะครับ ก็คือจากฟอร์มเนี่ย มันก็จะให้ login ได้ก็ไปที่หน้า home แต่ถ้าไม่ถูกต้องก็ขึ้นข้อความ wrong password แล้วก็สุดท้ายก็คือถ้ามีอะไรผิดพลาดเนี่ย ก็ส่งข้อความ wrong details นะครับอ่าจากนั้นก็ส่วนนี้ครับจะเป็นการ log out นะอ่าก็หลังจาก log out ปุ๊บก็ให้ redirect กลับไปที่หน้า login นะครับ จากนั้นสุดท้ายก็คืออันนี้จะเป็นการอ่ากำหนดให้แอปพลิเคชันของเราเนี่ย มัน run หรือว่ามันทำงานอยู่ที่พอร์ตสามพันนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี callback function ตรงนี้ก็ให้แสดงข้อความมาที่ console นะครับ โอเค จริงๆก็นี่แหละนะครับ ประมาณนี้นะ ในส่วนของโค้ด Back-end นะครับ เนี่ย ก็นี่แหละเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจะได้เจอนะนะครับ ใครที่จะมาเขียน NodeJS ก็เลยอยากพาทุกคนมาดูมาทำความคุ้นเคยนะครับ อ่า เนี่ย ก็คือมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก เราสามารถฝึกอ่านได้นะครับ อันนี้ก็แนะนำทุกคนว่าเราก็ฝึกจากแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเพิ่มระดับความยากขึ้นไปนะครับ แต่จริงๆเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนมีพื้นฐาน JavaScript แล้วเนี่ย เราก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมอย่างเช่นเนี่ย เรียนรู้เรื่องของการใช้อ่าพวก middleware ใช้ฟังก์ชันเออนะครับว่าใน NodeJS เนี่ยเราจะเขียนยังไงนะครับ อย่างเช่นเนี่ยการสร้าง route อันนี้ทุกคนก็รู้แล้วนะครับว่าเราจะสร้าง route ยังไงนะครับอ่าในการแบบ get หรือว่า post นะนะครับเนี่ยเห็นไหมการแบบ require พวก package library ต่างๆ เข้ามานะครับนี่การ set middleware อะไรพวกเนี้ยก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยวิธีการอ่านโค้ดนะครับ ทุกคนก็ทำได้ สอง แบบนะ แบบแรกก็คือทุกคนไปที่ document นะครับเอออย่างเช่นทุกคนอยากจะรู้ว่าฟังก์ชันอะไรเงี้ยมันคืออะไร มันหมายความว่ายังไง มันใช้งานยังไง เราก็สามารถเข้าไปที่ document ของเขาได้นะครับ แล้วก็ไปอ่าน แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้เป็น เอ ไอ นั่นเองนะครับ เออ เราก็สามารถถาม เอ ไอ ได้ว่าเนี่ยโค้ดตัวนี้มันทำงานยังไงนะครับ มันใช้ยังไง ก็นี่แหละ สอง วิธีหลักๆนะครับ แต่ก็คิดว่าวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่านี่แหละ ก็คือถ้าเราอยากจะเข้าใจโค้ด เราก็มานั่งฝึกนะครับ มานั่งอ่าน มานั่งทบทวนทำความเข้าใจ ซึ่งมันก็เข้าใจไม่ยากนะครับ ฝึกฝนบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะเข้าใจนะครับ แต่ถ้าเรามีพื้นฐาน JavaScript อย่างที่บอกไปว่ามันก็ไม่ได้เข้าใจยากแค่ไปเรียนรู้วิธีการใช้งานเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นกำลังใจและอยากจะ support นะครับให้จารย์โอมเนี่ยได้ผลิตคอนเทนต์เนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับจารย์โอมได้นะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์ดีๆจากคอนเทนต์ที่จารย์โอมสร้างให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับผมแล้วเจอกันครับ